สำหรับการเลือกใช้สกิลเนี่ยนะครับ เราก็เลือกใช้สกิลประเภทตีใกล้ทั้งหลายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Sonic Bow เอ็ม เอ Bowling Bash กระโดดเตะก็สามารถทำได้นะอ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสูตรที่จะทำให้ เอส พี ของคุณมีใช้แบบเหลือๆนะครับ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่จะใช้การ์ดหลักๆสองใบก็คือการ์ดบอสเขียว แล้วก็มีการ์ดมังกร เอส พี นะครับ เราสามารถที่จะใช้ประโยชน์กับการเอาสกิลประเภทระยะใกล้ไปฆ่ามอนเตอร์นะครับ เพื่อที่จะเก็บเลเวลหรือเพื่อที่จะฟาร์มก็ตามนะครับ ถ้าใช้การ์ดบอสเขียวกับการ์ดมังกร เอส พี รับรองว่า เอส พี ของเราเนี่ยจะไม่หมดอย่างแน่นอนนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวมาลองรับชมหลักการของการใช้การ์ดใบนี้กันนะครับแล้ว
เฮาบ่กล้าลองซื่อๆถ้าเฮากล้าลองแล้ว มันก็บ่มีหยังเกินความสามารถของเฮา
เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูหลักการทำงานของการ์ดบอสเขียวแล้วก็การ์ดมังกร เอส พี กันนะครับ ว่าเอามาใช้คู่กันมันดียังไงนะอ่ะสำหรับการ์ดบอสเขียวต้องบอกก่อนราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย บาทนะครับ ใส่ส่วนผ้าคลุม ส่วนเรื่องของผ้าคลุม คุณต้องเลือกเอาเองนะว่าจะใส่ผ้าคลุมตัวไหนดีนะครับ ถ้าจะแนะนำว่าซื้อง่ายขายคล่องก็น่าจะเป็นตัวมัฟหนอนนี่แหละครับ เพราะว่ามัฟหนอนมันก็ราคาไม่แพง ใส่ได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งด้วยนะครับผมนะอ่ะสำหรับหลักการทำงานของการ์ดบอสเขียวเนี่ย คือมันจะมีข้อเสียนิดนึง คือมันจะลบ Max เอส พี ของเราค่อนข้างเยอะนะ ลบไป สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่นั้นไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่าเอ่อส่วนที่มันเป็นส่วนด้อยของมันเนี่ย มันก็จะถูกทดแทนด้วยข้อดีของมันนะ ก็คือเมื่อคุณกำจัดมอนด้วยการโจมตีใกล้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้สกิลหรือการตีธรรมดาก็ตามนะ ถ้าเป็นการตีแบบระยะใกล้ หลังจากกำจัดมอนได้เนี่ย มันจะฟื้นฟู เอส พี ยี่สิบ นี่แหละครับ มันเยี่ยมไปเลยนะ ฟื้นฟู เอส พี ยี่สิบ นะครับ อันนี้จำไว้ในใจกันนะ ยี่สิบ อ่ะ แล้วก็ถ้าผ้าคลุมของคุณตีบวกทุกๆสองตีบวก มันจะได้รับการฟื้นฟูเพิ่มขึ้นหนึ่ง สมมุติว่าเราบวกผ้าคลุมได้บวกสอง เอส พี ก็จะฟื้นฟูเพิ่มขึ้นหนึ่งนะครับ อันนี้ผ้าคลุมบวกเจ็ดใช่ไหม ผ้าคลุมบวกเจ็ดเนี่ยก็จะได้รับการฟื้นฟูเพิ่มขึ้นอีกสามหน่วยนะครับ จากเดิมยี่สิบ บวกกับสามก็เป็นฟื้นฟูยี่สิบสามนะสำหรับผ้าคลุมตัวนี้นะครับ อ่า แล้วก็ อ่า การ์ดที่เราจะเอามาใช้งานร่วมกันก็คือการ์ด Earth Deleter ตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดมังกร เอส พี หลังจากที่คุณกำจัดมอนนะครับ มันก็จะได้ เอส พี คืนมา สิบ หน่วย ตัวผ้าคลุมเนี่ย ยี่สิบสาม ใช่ไหม รวมกับส่วนเสื้อได้มาอีก สิบ หน่วย ก็เป็น สามสิบสาม หน่วย เมื่อคุณกำจัดมอนได้เนี่ย มันก็จะได้ เอส พี คืนมาถึง สามสิบสาม หน่วยเลยนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ อ่า คือสาระสำคัญก็คือ คุณจะต้องฆ่ามอนได้ด้วยการตีเพียงครั้งเดียว อาจจะใช้สกิลอะไรก็ได้ครับ ใช้ Sonic Bow ใช้ เอ็ม เอ ใช้กระโดดเตะ ใช้ Bowling Bash ทุกอย่างที่ว่ามาเนี่ย มันได้หมดเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็การ์ดมังกร เอส พี มันมีข้อเสียอยู่นิดนึงก็คือ มันจะไม่มีการฟื้นฟู เอส พี แบบปกตินะ หมายความว่าปกติมันจะ regen เอส พี ทุกครั้งที่แบบเรายืน หรือว่าเราเดินเล่นๆอะไรเงี้ย หรือเรานั่ง มันก็จะมีการ regen เอส พี เด้ง เอส พี ขึ้นมาใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าใส่การ์ดใบนี้ มันจะไม่เด้ง เอส พี นะ อ่า แต่ก็นั่นแหละครับ คุณสมบัติก็คือเมื่อฆ่ามอนแล้ว เราก็จะได้ เอส พี คืนมา สิบ หน่วย อ่า รวมกับบอสเขียวอีก ยี่สิบสาม หน่วยนะครับ ก็การฆ่ามอนแต่ละครั้งเนี่ย เราก็จะได้ เอส พี คืนมาประมาณ สามสิบสาม หน่วยเลยนะครับผม อันนี้คือสิ่งที่มันยอดเยี่ยมไปเลยล่ะ โอเคฮะเพื่อนๆ สำหรับการเลือกใช้สกิลเนี่ยนะครับ เราก็เลือกใช้สกิลประเภทตีใกล้ทั้งหลายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Sonic Bow เอ็ม เอ Bowling Bash กระโดดเตะก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็เก็บความรู้เพิ่มเติมสำหรับเพื่อนๆที่เล่นอาชีพสายโจรนะครับ ถ้าอยากให้ประหยัด เอส พี มากลงไปอีกก็สามารถใช้เซตนินจาสูตรกับแหวนชิโนบิแซดตัวนี้ก็สามารถทำได้นะ มันจะลดปริมาณการใช้ เอส พี สำหรับการใช้สกิลต่างๆได้หมดเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สกิล Sonic Bow ใช้ เอส พี ทั้งหมด สามสิบสี่ นะครับ ถ้าเกิดว่าใส่เซตชิโนบิตัวนี้นะครับ ก็น่าจะทำให้คุณใช้ เอส พี น้อยลงไปอีก เพราะฉะนั้นเวลาที่กำจัดมอนเนี่ย มันก็จะได้ เอส พี คืนมาแบบเหลือๆเลยนะครับ แล้วก็ของประเภทที่เขียนว่าลดปริมาณการใช้ เอส พี ทั้งหลายนะครับ ถ้าคุณมีเนี่ย มันก็จะช่วยให้คุณมี เอส พี มีมานาใช้แบบเหลือๆนะครับผม โอเคครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับ สำหรับการใช้การ์ดบอสเขียวกับมังกร เอส พี แน่นอนว่ามันจะได้รับ เอส พี คืนมาประมาณ สามสิบสาม หน่วย เรียกว่าเสีย เอส พี ไปแค่หนึ่งหน่วยเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าตัวของเราเนี่ยมีเซตชิโนบิกับนินจาสูตรนะครับ มันจะลดปริมาณการใช้ เอส พี อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มีของที่ลดปริมาณการใช้ เอส พี อีกจำนวนมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นว่า เอส พี ที่ใช้งานสกิลจริงๆเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้ถึง สามสิบสี่ หรอก เพราะฉะนั้น เวลาที่เรากำจัดมอน เราอาจจะได้ เอส พี คืนมาเท่าไหร่ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะมาลอง ฆ่ามอนดูนะครับ มาลองดูว่า เอส พี ของเรามันจะเพิ่มหรือเปล่า นะด้วยสกิล Sonic Bow ก่อน อ่า ลองสังเกต เอส พี นะครับ ตอนนี้เป็น สามสิบหก ใช่ไหม อ่า มาดูกันต่อ ห้าสิบสอง แหม หกสิบแปด ดูนะครับ แปดสิบสี่ สูตรของการใช้การ์ดบอสเขียว กับการ์ดมังกร เอส พี เนี่ย เราสามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้กับ หลายๆอาชีพด้วยกันนะครับ ลองไปคิดดูว่า อาชีพไหนมันสามารถใช้สูตรนี้ได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมี คลิปตัวอย่างให้ดูนะสำหรับการ ใช้การ์ดบอสเขียวกับมังกร เอส พี ในการที่จะเก็บเลเวลนะครับ แล้วก็ดูหลอดเด้ง เอส พี ด้วยว่า มันเด้งดีแค่ไหน เอส พี เราหมดไหมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ แต่ละสกิลที่เราใช้งานเนี่ย มันจะใช้ เอส พี มากน้อยแตกต่างกันนะครับสำหรับ Sonic Bow เนี่ยใช้ค่อนข้างเยอะเลย ใช้ เอส พี ครั้งละ สามสิบสี่ แต่ถ้า เราไปใช้สกิลอื่นเนี่ยมันอาจจะใช้ เอส พี แค่ ยี่สิบ หน่วยนะ เพราะฉะนั้นหักลบกับ การฆ่ามอนแล้วเด้ง เอส พี คืนเนี่ย มันจะได้ เอส พี คืนค่อนข้างที่จะเยอะเลย ทำให้คุณมี เอส พี ใช้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ยังไงลองไปประยุกต์ใช้ดูนะ สำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม อ่า หมวก